ฮะ จำเจ้าของได้บ่เลยขี่จักรยานมา ท่าไผวะนั่น ที่มึงยืนทากูอยู่หน้าบ้านนะ มึงมาจะมาเติมรถมันมากูมาเติม เติมหน้าเด้อ เคยติดคุกวะ เคยติดคุกวะบ่เคยเห็นวะ
เออ คำว่าเออนั่นแหละก็กูเด้เนี่ย รู้จักประวัติกูแล้วเว้ย ฮะรู้จักอีมานะประเสริฐสังไป เบิ่งเดียวๆนะ มานะประเสริฐสัง ระหว่างกูกับมันแล้วตีกันนะ ใครเว้ย กามหักหรืออยากล่องเมืองบอกว่าเฮ็ดงานอยู่ เอ็ม จี ซิก อะ
มาอีกไหม
กูท้ามึงนี่ประเทศเลยมาอีกไหม กูปิดบ้านกูไว้เนี่ย เมื่อนั้นมึงท้ากูเนี่ย มึงยืนหากูอยู่หน้าบ้านเนี่ยเมื่อนั้น โอ้ยบักคุย บักเฮีย บักเฮีย